อนในกรณีที่ผมพูดพาดพิงไปเรื่องของภาระ ทางภาษี ภาระของประชาชนคือภาระทางภาษี ซึ่งเป็นการตัดต่อคำต่างๆทั้งหลายแล้วก็บอกว่าให้ผมไม่ต้องรับเงินเดือน เอาเงินเดือนนั้นมาให้กับคนอื่นไปเจาะว่ามีเงินเดือนเกิดขึ้นเท่าไหร่เงินประจำตำแหน่งเท่าไหร่ มีไปทำเอกชนยังไงมีรับเรื่องของ ทางด้าน ค่าประชุมอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มีเบี้ยประชุมจากการทำงานที่ศบคเลยนะครับ ก็ทำงานกันทุกวันก็ไม่ได้พูดเพื่อที่จะอะไรอย่างไรแต่มีคน อยากจะรู้อยากจะนั้นเราไปค้นแล้วก็ออกไปทางสื่อมวลชนผมขออนุญาตได้ชี้แจงแล้วเราทำงานด้วยใจถึงแม้ไม่ได้มีเงินเดือนผมมีเงินเดือนของผมเองอยู่แล้วซึ่งก็รัฐดูแลผมในระดับที่พอประมาณก็ดี ถ้ามีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปหารายได้เพิ่มมาจุนเจือครอบครัวแต่ในช่วงโควิดแทบจะไม่ได้ไปออกตรวจข้างนอกเลยนะครับแทนที่จะได้ก็กลับไม่ได้ซะด้วยซ้ำอันนี้ขอกลับนำเรียนไม่ได้ขอความเห็นใจอะไรแต่เป็นชุดข้อมูลที่จะต้องบอก สิ่งสำคัญที่อยากจะนำเรียนขึ้นมานะครับว่าเราเอง เป็นข้าราชการในเมื่อ นายสั่งผู้บังคับบัญชาสั่ง ผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่หน้าที่มีหลากหลายเหลือเกินบางครั้งไม่สามารถโฟกัสอยู่กับสิ่งต่างๆที่เป็นอันเดียวได้ แล้วผมก็มาจากสายการแพทย์ สิ่งที่ต้องมาเรียนรู้และเป็นเรียนรู้หนักที่สุดทั้งทางด้านกฎหมายทั้งทางด้านความมั่นคงทั้งทางด้านเรื่องของโรคระบาดวิทยาซึ่งก็ไม่ได้เป็นวิชาชีพของตัวเองเป็นจิตแพทย์ พยายามทำดีที่สุดครับ มีข้อบกพร่องแน่นอนแล้วผมก็บอกกับตัวเองว่าต้องเรียนรู้แต่สิ่งที่กระทบมากที่สุดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียโยงผมไปกับการเมือง จะบอกว่าผมจะ ติดในอำนาจในอะไรต่างๆเรื่องของการเมือง ผมขออนุญาตนะครับว่าผมไม่ได้เคยคิดอยากจะไปทางด้านนั้นเลยแล้วก็อยากจะอยู่ ในหน้าที่ของราชการและทำให้ดี หน้าที่ของราชการก็ต้องปฏิบัติตามภาคของนโยบายและผมก็จะทำให้เต็มที่เพื่อ ประชาชน นะครับหน้าที่ของราชการเป็นข้าราชการผมก็เป็นข้าราชการ ในของทางด้าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำงานเพื่อประชาชนแทนนะครับคำว่าราชการที่ผมถูกสั่งสอนมา ก็ภูมิใจในความเป็นตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีข่าวคราวทั้งหลายแล้วกระทบไปถึงทั้งส่วนตัวทั้งครอบครัวก็ขอความเห็นใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้กำลังใจของการทำงานของทุกๆคนก็ต้องมี ผมเองพยายามสร้างกับตัวเองในฐานะตัวเองเป็นจิตแพทย์แต่ก็กระทบกับหลายๆอย่างเหมือนกันนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่ณวันนี้ก็อยากจะฝากกำลังใจนี้ ซึ่งผมก็สร้างกับตัวเองและผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็สร้างได้ แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เราสู้กับโรคนี้ให้ได้ ผมคิดอยู่ว่ายังไงพรุ่งนี้เราต้องดีกว่าวันนี้เสมอและใช้กันมาตลอด และน้อมนำนะครับ พระราชดำรัสของสมเด็จพระสังฆราช อันนี้แหละครับที่ทำให้ผม อยากจะทำพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้ต่อ คนที่เกิดมา มีแต่คนคอยช่วยเหลือก็ถือว่ามีบุญ ผมเอง เกิดมาทุกคนคงไปค้นประวัตินะครับว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ต้องช่วยตัวเองช่วยครอบครัวมาตลอด นะครับก็บุญคงจะน้อยนักนะครับแต่ผมว่าอ่านอันที่สองนี่สิครับ แต่คนที่เกิดมาแล้วได้ช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ทำที่มีบุญมากกว่า ผมอยากได้บุญนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองทุกวันนี้ก็พยายามตื่นแต่เช้ามาเพื่อศึกษาข้อมูลแล้วก็เอามาสื่อสารถูกบ้างผิดบ้างต้องขอประทานอภัยแต่ยังไงก็ตามแต่เรียนรู้ได้ทั้งหมดแล้วก็ดีใจที่จะทำในทุกๆวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อเราจะได้สู้กับโรคนี้ชนะมันในวันหนึ่งข้างหน้าซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่แต่ผมคนเดียวทำไม่ได้ครับขอน้อมนำเรื่องพวกนี้คำดำรัสของสมเด็จพระสังฆราชถึงทุกท่านช่วยผมด้วยครับ เรามี60กว่าล้านคนถ้าเราทำกันพร้อมๆกันผมว่าเราชนะมันได้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน